สบายดีเด้อพี่น้อง นี่บ่จรก็มาซื้อลูกปลาพี่น้องเอ้ยลูกปลาดุกเนาะ ไปลองเลี้ยงลองเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดเนาะก็ยังบ่เคยเลี้ยงดอก หกสิบพันได้ยักโตนะ
หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า จักสี่หาเจ็ดเจ็ดสิบตัวก็ได้
อืมโดย
สามสิบสอง
ก็มีหลายรุ่นเนาะพี่น้องรุ่นนี้ก็สิใหญ่แน่เนาะ อ่านี่พี่น้องนะ รุ่นนี้ก็สิยังน้อย อ่านี่พี่น้องนะ อ่าใส่แง่งไว้เนาะ ใส่แง่งเวลาจับจังจับง่ายพี่น้อง อันนี้มีปลาจังแหน่อยู่ในนี่
มีปลาป่าปลาป่าปลา เป็นแรกเนี่ยปลาในปลาขมันปลากด
อืม ก็มีหลายปลาเนาะพี่น้อง ปลานิลปลาหยังก็มีเนาะ นี่มีแต่ลูกปลาเนาะพี่น้อง อืมนะพี่น้อง โอ้เผื่อมันใหญ่นี่ ลองซื้อไปปล่อยเบิ่งพี่น้องเลยจักสิเป็นอันใดเนาะ ใส่ ปุ๋ย คือสิบ่ตายดอกเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขี่รถกลับเนาะพี่น้อง บ่จรก็มาซื้อก็อยู่ อ่าอยู่เซโนเนาะพี่น้องอยู่แถวบ้านอ่าโนนยาง เพิ่นบ่ได้ขายเนาะแต่กี้เพิ่นก็ขายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นบ่ได้เอามาขาย กำลังขี่รถกลับพี่น้องเอ้ยพาชมบรรยากาศ อ่าริมทางเนาะพาชมเบิ่ง เขาเขียวๆพี่น้องเอ้ยตามทาง บ่จรก็ยังบ่เคยเลี้ยงดอกเนาะพี่น้องก็ลองซื้อไป ปล่อยไปเลี้ยงลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใด ปลาดุกเขาก็ หากเลี้ยงเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็บ่พูนเนาะลองเลี้ยงลองเบิ่ง อ่าแต่บรรยากาศริมทางพี่น้องเอ้ย เสียงก็เสียนั่นเด้อพี่น้องเอ้ยลมพัดเนาะ ขี่รถเลาะเมื่อพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศริมทางไปนำกันเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สน้ำยาล้างขวดนมเนาะมาให้มิวกี้เพิ่น
น้ำยาเอ้ยลูกดิ๊กเท
ซื้อลูกปลาเดี๋ยวเอาไปปล่อยพี่น้อง
เอออันนี้ยาล้างขนมก็ลายบาทลายพันแล้วมันแพง
กับนี่เด้น้ำยาซาหัวค่อยนำเนี่ย เป็นสายเลย
เออหัวข่อยก็เบิดข่อยไปมือใหม่จังซื้อเอาเองอ๋อพ่อ
มิวกี้แอบอย่าไปใกล้รถได้รถฮ้อนนะฮะ
หมักไฟอันนี้ดอก
ปลาบ่ฮู้ว่าจักโตพี่น้องปลาดุกประมาณ
จักพันอันนั้น
หกสิบ หกสิบพัน ประมาณเจ็ดสิบกว่าโตนี่แหละ เป็น
จักพันว่าอันของซื้อของขาย
แถมให้น้ำ อ๋อผมเป็นสาย <laughs> ตัวละพัน
มันยัง ปลาฮะ ปลาฮะได้
มันมีหลายขนาดได้ขนาดน้อยขนาดใหญ่
จะซื้อตัวใหญ่เติมหน้าจัง
อันนี้ใหญ่เติมมาเนี่ย
เออ จังไรจังกว่าตัวละพันหรือเปล่าจังกว่า
รถฮ้อนเนี่ยฮะ
ยาลูกหลดห้อน
ไปหาเอาปลาไปปล่อยกับพี่น้องน้ำเขาก็จักลายสำใด
เพิดลูกสองห่อแล้วว่ะ
นี่พี่น้องลูกปลาเขาก็ โอ้โหว่าทางเบิดจักโตเนาะ ประมาณเจ็ดสิบ กว่าโตนี่แหละพี่น้องเลย เดี๋ยวจะไปปล่อยอยู่ในอ่างบ่อปูนเฮา อยากไปปล่อยแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเว้ย น้ำลายเติบอยู่ที่ เปิดสิอีกบาทหนึ่งเนาะแต่ว่าไพ่ดับ
ไฟกระดับพี่น้อง
สองมือเลยจะงับไพ่
ปล่อย เบิดเมื่อเจ้าก็ได้ลาไปแน่เลย
ตั้งแต่เช้าฮอดห้าหกโมงแลงไพ่มา
อ้าวลืมพี่น้องลืมซื้อหัวอาหารมาเกลือเนาะ เลยแล่นออกไปซื้อ หัวอาหารปลาอีกแล้ว เอากระดาษผ้าไว้จะมันแตก
น้ำเจ้ามันซึมออกแล้วว่าเฮ้ย
ยังต้องซื้อมาอะไรด้วยนี่นะแล้วเราต้อง เช็คน้ำคู่มืออยู่แล้วเปิดน้ำใส่ทำนั่นแหละ อะไรนะตรงนี้
เบิ่งดูน้ำฮ้อนบ่
จุบ บ่ฮ้อนเย็น
เอาลอยซะก่อนจักหน่อยเออ
ร้อยก่อนพี่น้อง ร้อยก่อน
หกสิบพันหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะเพราะว่าเงินกีบอะ หนึ่งพันบาทต่อหกสิบ
นกมาขี่ใส่เลย
เออ หก
เดี๋ยวปลากิน
หกแสนพี่น้อง ขี้นกบ่นะ
อืม
อ้ามเปิดใช้เช้านี่กัน
เพื่อจะสร้าง เดี๋ยวสิหาแหน่หา อย่างมาปลูกไว้พี่น้องให้มันส้นมันอย่างเนาะหาผักตบผักอย่างมา อ่าทิ่มไว้ใส่ให้มันส้นมันอย่างแล้วมันแดดมันอย่าง
ไส้ใหญ่สุดเลยปลา
อันนี้ใหญ่สุดเลยมีน้อยกว่านี้
เออ น้อยกว่านี้ผัด
มี มีหลายไส้
น้อยกว่านี้ผัดสิได้หลายกว่าแต่ว่ายันมันอันนี้เนาะเอาใหญ่เติบพี่น้อง
อืมลอยดินน้ำครับ
ตัวน้อยก็เจ้าก็ขายเป็นถ้วยมันก็สิจำนวนหลายตัวกว่า แต่ก็ อันนี้จักประมาณจักโตก็บ่ฮู้อันนี้ก็เจ้าก็แถมให้น้ำนิดหน่อยนั่นแหละ นับโตบ่ได้เขาบ่ได้นับเนาะกะ
นี่นับกันนับแล้วจับใส่นับโตกัน
นับบ่ เออนับใส่แล้วก็มีแถมให้
อืมประมาณเจ็ดสิบ ปลายนี่แหละ
เจ็ดสิบกว่าตัว เพื่อมันใหญ่มันก็สิมีดอกตายไปนำเนาะแล้วก็ เลี้ยงพิสูจน์เบิ่งว่า สองเดือนสามเดือนผ่านไปมันสิ
ยังบ่เคยเลี้ยงพี่น้องเลยลองเบิ่งเนาะ
ปลาสิใหญ่ดีบ่
กบก็อยากเลี้ยงอย่างพี่น้องเลย เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งปลาดุกก่อน กบก็อยากลองเลี้ยงเบิ่ง
กบบ่ได้ลุงเราว่ากบก็บ่ต้อง ให้พื้นมันเป็นขี้ดินกบค่ะ ได้มาแล้วก็ปล่อยไว้ใส่ แล้วก็เจ้ามีแต่เลี้ยงแล้วกัน พอเราไปซื้อตลาดก็บ่แม่นปลาดุกตะเก่าเท่าใดเฮ้ยสี่ห้าสิบบ่ตะเก่า
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ห้าสิบกว่าแล้วบ่ว่าเงินก็เฟ้อแฮงเนาะพี่น้อง หนึ่งพันบาทหกแสนกีบ เบิ่งพังบ่สิคือหลายแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยไปซื้อข้าวของหาบ่ได้หยังเลย ข้าวของขึ้นเป็นเท่าตัว คือข้อยซื้อของใช้บางสิ้นเนาะจากห้าสิบกว่าพันห้าหมื่นกว่า กลายเป็นเกือบหนึ่งแสนเลย
ปล่อยมันเทลง
บัตรของแนวอื่นอีก อันละแสน
ใช่ในแต่มีห่มต้นมะกรูด
เออมันก็มีห่มเนี่ยแต่เพื่อมันตะเว้นเที่ยงหัวเพื่อมันสิบ่มีห่ม
ปล่อยให้มันลอย อืม
รถข้าวของสิเป็นราคาสองสามแสนแฮ่งขึ้นเป็นหลายแสนนะ
ออกแล้ว
เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
แล้ว อ่าลงไปเขาบริหนับกันสำหรับตัวเนาะ
ไปยาแล้วพชิดุนับมัน <laughs> ลายตานับพอดีมันลอยไปลอยมาบ่
เลี้ยงไว้
ต้องมาเบิ่งน้ำเลยกลางเว้นนี่มันร้อนเอออันนี้เย็นนั่น
หลายตัวเนาะพี่น้องเพื่อว่า เพื่อว่าตัวใดมัน ตายตัวใดมันบ่ตายเนาะเพื่อไว้ว่า สิยังเหลือจากตัว
วันที่เท่าไหร่วะที่สาวเนาะจบรถมือเลี้ยงปลา ทงมันเอาไว้ได้ล่างแล้วก็เอาน้ำล่างแล้วก็ไว้ใส่คอง เอ้ยน้อยหนึ่งเนาะเลยเนาะเลี้ยงลายก็ดีเด้เนาะ ฮะเมื่อกี้โตนึงแล้วปล่อยลงอ่างให้น้อยไอ้นี่
ก็เถื่อ
ต้องประมาณแสนหนึ่งสองแสนหุ่น แต่ย่าเลยลองพิสูจน์เบิ่ง
ซื้อกะ
ว่าไปซื้อของอะไรอย่าง
ไปซื้ออยู่เซโน่พุ่นนะพี่น้องนี่ซื้ออยู่บ้านโนนยางบ่มีเนาะเขาซ้อมาขายแหละ
มีแต่บ้านอื่นหรืออย่าเลย
เนี่ยบ่มีปลาพออย่าง
เขาหย่าเลยแหละ
จักเขายังบ่บ่ได้เอามามั้งช่วงนี้
เออ เด้อพี่น้อง
ซื้ออยู่พูน
ซื้อหัวอาหารมาให้มันมันใหญ่เติบแล้วก็ให้มันกินหัวปวกมา
แถวเซโน
หาปวกมาให้พร้อม
เมื่อเบิ่งในนี่คือน้อยๆบัดบามันใหญ่มากนี่เต็มอ่างเลยนี่
เออเลี้ยงลายก็แออัดกันอีกเขาเลี้ยงกินก็ซ้ำนี่
สำนี่เราพอดีพี่น้อง
มันใหญ่แล้วก็เขาขึ้นกินแล้วก็เอาเอามาลงใหม่ พอหลังเถื่อบ่มีหยังกินก็ซื้อปลาดุกมาเนาะ ก็ปิ้งให้มิวกี้กินน้ำหรือกับผู้ใหญ่ก็อยากแกงหรืออยากป่นก็ว่าไปเนาะพี่น้อง
วันนี้วันที่อย่างครับปล่อย
พี่สาว
ที่ซาวเนาะที่
สาวสิงหา
ซาวสิงหา
เพราะว่าข้อยเห็นนั่น
เอาเบิ่งว่าจักเดือนสองสองสามเดือนเนาะสิใหญ่ส่ำใด จอนก็สิไปหา ซื้อหัวอาหารมาเกลือน้ำแล้วก็สิหาขุด หาหัวปวกหัวหยางเนาะพี่น้องมา ไว้ให้มันกินเนาะ เอามาให้ลูกปลากิน
เห็นอยู่ฝั่งไทยเห็นก็เจ้าสองเดือนสามเดือนเนาะเขาก็จะจับขายจับกินได้เลย บางคนก็เลี้ยงก็ตัวอ้วนอ้วนใหญ่เขามีวิธีอาหารมันเด้ ใน YouTube แล้วพี่น้องก็สิค้าเข้าไปเบิ่งนำแต่ว่าอัน เรื่องผักจอกผักแหนยังมาปล่อยใส่เนี่ยก็สิหามาใส่อยู่ อันนี้มันแปลนเกินไปเนาะเฮ้ยบ่มีหยัง
แม่นะ หาแนวมาให้มันสดมันยังกันแดดกัน
พอจอนปิดไว้เพราะว่าเที่ยงๆจังนั้นแดดมันตรงอันนี้ยังว่ามีห่มมังหุงอยู่หน่อยหนึง
ไฟกระดับพี่น้องเดี๋ยวสิปล่อยน้ำซะอีกเนาะ
เปิดใส่อีกบาทหนึ่งอันนี้เปิดน้ำใส่บาทเดียว ไฟมันดับผู้หกโมงแรงผู้มาสองมือจะเข้าเหตุอิหยังสักอย่างนี่แหละ มีการแจ้งเตือนว่าระงับไฟสองมือ ตั้งแต่แปดโมงถึง
นี่ยังยังน้อยนี่ว่ามันใหญ่มันยังพอได้จะสิฮู้ว่าหลายส่ำใด
ห้าโมงแรง
นี่ครับเบิ่งอันนี้ก็โอ้หลายตัวเติบได้นี่น้อยๆ
อ๋อ ลายสิบอยู่แล้ว ลายสิบโตอยู่หัดบ่ฮอดร้อย แต่ก็
อันนี้นะประมาณ
มันใหญ่ก็พอดี เลี้ยงลายมันก็แออัดกันพุ่น
นี่กินขี้ปลา ขี้ขี้นก
เออซื้อหัวอาหารเม็ดน้อยๆมาให้มันหัวอาหารปลา อ่ะ น้ำมีเปิดน้ำสิอีกบาทหนึ่ง ไฟมามือแรง โอ้อีนางตื่นนะบ่รู้อีนางกำลังนอนมีคนไกลกว่า
สิลองเลี้ยงมันก่อนพี่น้องจะอ่างเนาะ เพราะว่ามันใหญ่เห็นผลเห็นอย่างมันเถื่อขยายออก อีกน้ำก็มีเนาะข้างหน้าข้างใน คือได้เลี้ยงขายน้ำก็มีพี่น้อง
ปัดหน้าก่อนเนาะ
นี่ลองพิสูจน์มันก่อน ลองเลี้ยงกินในครอบครัวก่อนพี่น้องเลยว่า อ่าว่าสิได้สำใดเนาะ
เกี่ยวเขาแล้วใหญ่แต่เนาะเฮ้ย เขาขึ้นเหล้าพูดเลยเนาะ
เลี้ยงหลายก็หาขยายออกพี่น้องในแถวนี้เนาะ ให้ ก่ออ่างปลาสุดเลยแถวข้างเฮือนนี่ อ่างปลาอ่างกบ
กบ
จับขายตามหมู่บ้านพี่น้องเลย แต่ว่ามันเห็นผลเนาะ
ไปอัดไว้
เดี๋ยวลองอ่าออกไปข้างนอกกับพี่น้องหาซื้อหัวอาหารมา
ให้ ให้เด็ดตัวนั้นมันตายบ่มันยังลอยละล่อง
ไว้เกลือไว้อย่างกันเนาะ ใส่
เด้ค่ะมันจึ้งเนาะเออมันตาย
ไปตาย
มันจึ้ง
น้ำก็เย็นอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำก่อน
น้ำเย็น
อ่ะเดี๋ยวปิดไว้ข้างนอกเลย
ปกไว้เอากระดาษปกไว้ บ่จอดมือใหม่ฮะเพิ่นมือบ้านให้เพิ่นหา ผักอีหยังมาใส่ก่อน ผักอันนั้นเด้สาเหงาผักอีหอกอีหินดึงมาใส่มันชนบ่ได้บ่ คือบ่ได้อึดอยู่นา
ใส่
อยู่นาหญ้าผักอีหินให้นาเด้
ได้กันโตที่ เออได้ที่กันแถว แถวนองแถวหยังนะ
เออมันเป็นใบให้มันชน
เดี๋ยวออกไปวันแรกเดี๋ยวสิเอามาเป็นหากเป็นหยังเขา
ผักตบผักเต็บเออ
แม่น สิไปที่
ดึงมือแรงก็ดึงมาใส่น้ำเริ่มซ้ำมือใหม่ได้ไปหาผักแหน่ผักหยังมาใส่
เนี่ยและธรรมชาติตามนอก็ยังเขาก็ได้เยอะ
เด้มันก็ห่มให้มันมีแสงแดดน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้องเด้ มีแสงแดดมันก็เอาพกไว้น้ำ มือใหม่ยังไม่เคยเลี้ยง บางกระดาษมันตกลงด้วยส่วน อีนางน้อยฮักกันนอน ไกวอูอีนาง
อ่าตอนนี้บ่าวจอนก็ได้ไปซื้อหัวอาหารมาแล้วพี่น้องนี่ นี่เนาะหัวอาหาร เดี๋ยวมาเกลือปลาดุกน้อยครับพี่น้องเลย ถามเจ้าอ่าของห้างเพิ่นเพิ่นก็ว่า เกลือได้อยู่พี่น้องหัวอาหารรวมเนาะ ปลาดุก น้อยปลาดุกใหญ่เกลือได้เบิดเพิ่นว่า จอนก็สิมา อ่าเกลือพี่น้องไป มาลองเกลือเบิ่ง อ่าเดี๋ยวเปิด กระดานเราก่อน โอ้ ตัวน้อยฮะ อ่านี่ลองให้กินก่อนพี่น้อง โอ้กินคือกันนะ ขึ้นมาตอดกิน แล้วถึกน้ำหักเสละลายเนาะพี่น้อง อ่าพอเนาะเกลือซันมีก็พอ มีตัวใดขึ้นมาตอดกินเนาะ ได้บางตัวขึ้นมาตอดกิน
พูแล้วบัดมันผุพูแล้วมันสิ
อืม
อันนี้มันยังบ่ผุ
ยังบ่ทันผุเนาะเดี๋ยวถึกน้ำแช่น้ำไปก็ผุพี่น้อง
น้ำลดลงไปเรื่อยๆมันซึมออก มันบ่มีแนวส้นด้วย
อืมเดี๋ยวหาออกหน้ากันได้หาผักหาอย่างมาให้มันซน
มันบอล
ปลาดุกน้อย น่าก็อยากซึมพี่น้องในบ่อก็ ซึมอยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่บ่อน บ่อนท่อเลยเนาะ เราก็คอยเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆเนาะ ลองเลี้ยงเบิ่งจักสองสามเดือนพี่น้องว่าสิ เป็นอะไร จอนก็ยังบ่เคยเลี้ยงยักเถื่อเนาะลองเลี้ยง เบิ่งพี่น้องเป็นครั้งแรก เดี๋ยวจอนก็สิคอย อ่าอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆพี่น้องเลยว่าเป็นอะไรปลาเฮา จอนก็สิหา ลูกปวกลูกหยังมาให้กินน้ำพี่น้องเลยหาปวกมา พันให้กินน้ำเนาะ ผสมกันเกลือหัวอาหารน้ำ เดี๋ยวออกหน้าหา เอาผักเอาหยังมาทิ่มใส่พี่น้อง ผักตามนองตามหยังเนาะ ผักตบผักหยังอะไรพี่น้องมาให้มันส้นแดดส้นหยัง น้ำบ่อยากซึมพี่น้องนี่ซึมเอานี่ ซึมก็ไม่ได้ซึมออกหลายเนาะ นี่แหละ มันก็เอาใบตรงใบตองแล้วอุดไว้ ถ้าบกเนี่ยเขาก็คอยเติมน้ำ ใส่เรื่อยๆพี่น้อง ไฟกระดับเนาะว่าสิเปล่งน้ำใส่กะ โอ้โหจักโตเนาะบรินับเบิ่งพี่น้องเลย ผู้ใดบัดใหญ่จักสียังเหลือจักโต ต้องหายังมาให้มันส้นมันยังพี่น้องอันนี้มันแปลนพอเนาะ อ่าเดี๋ยวปัจจุบันก็หาออกหน้ากับพี่น้องเลยไปหาเอาหญ้าเอาหยังเนาะมาให้ ปลาส้น ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บจอนนำเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง